D' Lovevery Clinic นะครับ พี่สาวผมบอกว่าที่นี่เนี่ยฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมันจะค่อนข้างจะดูเป็นธรรมชาติ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วอะที่ตัวเองเคยไปฉีดแล้วไปทำมา บางที่ก็ไม่ค่อยเห็นผล แล้วก็บางที่ก็ตึงเกินไป เพราะมาที่เนี่ยพี่สาวผมบอกว่าใบอนุญาตนะครับ เพื่อนๆที่ติดรูปเนี่ยเป็นคุณหมอนั่นคือคุณหมอต้า และคนที่ตรวจเราก็คือคุณหมอต้านี่นะครับ นี่ตรงนี้เลยนี่ใบอนุญาตก็คือตรงนี้นะครับ ได้ข่าวมาว่าคุณหมอต้าเนี่ยมือเบาและที่สำคัญเลยให้คำปรึกษาดี มีฝีมือในเรื่องการฉีดอ่าริ้วรอย แล้วก็ในฉีดเรื่องของฟิลเลอร์นะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวลองปรึกษาคุณหมอกันครับ ที่ผมกังวลที่สุดเลยนะครับ นี่เลยเนี่ยหว่างคิ้วแล้วก็นี่หางตาเนาะนี่ชัดเจน ตัวโบที่คุณหมอแนะนำนะครับ นั่นคือโบนิวนะครับ คุณหมอบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับเห็นผลไวแล้วก็เทียบเท่ากับอเมริกาเลยนะครับ